สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัฒน์ออโต้นะครับ ยามเย็นวันนี้นะครับ เรามีรถใช้งานนะครับ หรือรถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะครับ สวยมากเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นเจ้า Toyota Innova นะครับ เครื่อง สองจุดแปด ตัว G นะครับ ออโต้นะครับ นี่เลย รถเดิมเลยนะครับตรงนี้สีเดิมทั้งคันนะครับ เป็นสีบรอนซ์นะครับ น่าใช้มากเลยนะครับคันนี้นะครับ สวยเลยนะครับ กระจังหน้าโครเมียมตัดสีบรอนซ์นะครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับ ไฟตัดหมอกสวยงามเลยนะครับ ปฏิพัฒน์ได้มานะครับ ในสภาพนี้เลยนะครับ สวยเลยนะครับ ไม่มีเก็บสีสีเดิมเลยนะครับ ผมตะเข็บเดิมเลยเห็นไหมครับเนี่ย นี่ไม่มีร่องรอยขยับครับ แม็กอลลอยเดิมนะครับ แม็กเดิมจากศูนย์นี่เลยนะครับ ด้านข้างสวยงาม นี่ สองจุดแปด นะครับ ตัว G เดี๋ยวไปชมด้านในนะครับ นี่ครับ สวยงามเลยนะครับ สวยเลยนะครับ ด้านในนะครับเบาะหนังสีดำนะครับกว้างขวางเลยนะครับผม นี่ ไฟสีฟ้านะครับราวกับท้องฟ้าเลยนะครับ สวยงาม ไมล์สี่หมื่นสองนะครับ สวยๆเลยนะครับ อินโนวา สองจุดแปด ตัว G Auto นะครับ นี่เลย ปี สองพันสิบแปด นะครับ ปฏิพัฒน์ออโต้ขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ